สวัสดีครับ ผมเนจาก flashfly เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมา review MacBook Pro นะครับ ซึ่งถ้าใครได้ดูคลิปผมก่อนหน้านี้นะ จะเป็น MacBook Pro ตัว 14 นิ้วนะครับ ที่มากับชิป M1 Pro แต่ว่าด้วยความที่ผมโดนป้ายยาขั้นสุดยอดนะครับ ทางบริษัทก็เลยชอบตัว M1 Pro มากนักใช่ไหมครับ พี่ๆก็เลยส่งตัวนี้มาต่อเลยนะครับ ซึ่งรุ่นที่ผมได้มา review นะครับ ก็คือรุ่นที่มากับชิป Apple M1 Max ที่ใช้ CPU 10 core นะครับ และ GPU มาก 32 core นะครับ ยังไม่พอนะ RAM 64 GB และ SSD ขนาด 2 TB ซึ่งราคาโดยรวมของเจ้าตัวนี้นะครับ ก็คืออยู่ที่ 152,900 บาทนะครับ ผมไม่คิดเลยนะว่าผมจะได้ใช้ตัว MacBook ที่มีมูลค่าสูงขนาดนี้นะครับ เพราะว่าสโคปงานของผมมันไม่ได้ใหญ่ขนาดระดับผู้กำกับ หรือระดับที่เป็นตัดต่อไฟล์ความละเอียดสูงอะไรมากนะครับ เพราะว่าที่ผมทำงานปัจจุบันก็จะเป็นเน้นไปทาง Photoshop แล้วก็ Premiere Pro ที่ความละเอียด Full HD 60 แค่ประมาณนี้นะ ไม่ได้ถึงขนาดต้องใช้เอฟเฟกต์กราฟิกต่างๆ ที่จัดเต็มขนาดนี้ แต่ว่ามีเหลือไว้เผื่อขาดครับ ไม่แน่เผื่ออนาคตผมจะอัพคุณภาพของวิดีโอให้ดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าอยากได้ MacBook เนี่ยควรเอาตัว MacBook M1 Max เลยไหมเนี่ยครับ ก็สามารถดูคลิปนี้เพื่อประกอบการตัดสินใจได้นะครับ เพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ผมใช้ Windows มาก่อนใช่ไหม ตั้งแต่เกิดมาก็คือใช้ Windows มานานมาก แล้วก็มาใช้ตัว MacBook M1 Pro ดูก็รู้สึกถูกใจมากนะครับ แล้วก็เพิ่งรู้ว่าทำไมคนสายการทำงานด้านต่างๆนะครับวัยทำงานเขาฮิตกัน แล้วพอได้ตัวนี้มาอีกผมก็เลยรู้สึกว่าก็น่าจะเอามาเล่าให้กันฟังครับว่าใช้ MacBook รุ่นไหนเหมาะสมที่สุดนะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูอุปกรณ์ในกล่องก่อนนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมเอามาลองใช้ประมาณเกือบ 2 อาทิตย์เลยนะ ก่อนที่จะไปดูการทำงานด้านต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูอุปกรณ์ในกล่องก่อน ลักษณะตัวกล่องนะครับก็แบบนี้เลยนะครับ ใครที่ไม่เคยลองใช้ Mac นะครับ จะสังเกตได้ว่ารุ่นใหม่นั้นดูยังไง จะดูตรงนี้ครับ มันจะมีรอยบากเล็กๆ อยู่ตรงหน้าจอนั่นเอง ก็คือเป็นเอกลักษณ์ของ MacBook รุ่นปัจจุบันนะครับ พร้อมกับด้านหลังนะครับ ก็จะมีรายละเอียดสเปคบอกว่ารุ่นนี้มีสเปค ฮาร์ดแวร์เป็นยังไงนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ มี CPU 10 core GPU 32 core นะครับ แล้วก็ RAM 64 GB SSD 2 TB นะครับ เป็นโมเดลประเทศไหนนะครับ โมเดล Thailand นะครับ เป็น MacBook Pro 16 นิ้วนั่นเอง พร้อมวันที่ผลิตด้วยนะ ซึ่งอันนี้นะครับ ผ่านการใช้งานมานานแล้วนะครับ ก่อนที่ผมจะได้มาลองใช้ เปิดกล่องมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ห่อตัวเครื่องนะ ซึ่งก็ต้องระวังดีๆ หลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นพลาสติกนะครับ แต่ว่าจริงๆมันคือกระดาษ เพราะฉะนั้นเวลาดึงออกมามันขาดง่ายมากนะครับ ซึ่งมันก็มีร่องรอยการเลอะขาดมาแล้วนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งมันเป็นกระดาษก็คงเข้ากับนโยบายการลดโลกร้อนของทาง Apple นะครับ ก็คือพยายามลดวัสดุที่เป็นพลาสติกให้ได้มากที่สุดนะครับ กล่องก็ยังเป็นกระดาษ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นหนังสือคู่มือนะครับ Design by Apple in California ตามสไตล์ Apple นะครับ แล้วก็ข้างในคู่มือมีอะไรบ้าง ก็จะเป็นสติกเกอร์เหมือนเดิมครับ สติกเกอร์ Apple สีดำนะครับ พร้อมกับคู่มือระบุตำแหน่งพอร์ตต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ อย่าง Touch ID ปุ่มเปิดปิด Trackpad เงี้ยครับ แล้วก็พอร์ตที่อยู่ข้างเครื่องนะครับ ประมาณนี้สำหรับใครที่อยากรู้ว่าอันนี้คือพอร์ตอะไรนะครับ ก็สามารถมาดูได้ที่ในคู่มือเลย ต่อไปก็จะเป็นสายชาร์จนะครับ ซึ่งตัวนี้ทำไมผมถึงไม่ได้แกะออกมาใช้งานนะ เพราะว่าผมมีหัวชาร์จ Type C อยู่แล้วนะครับ ที่เป็นหัวชาร์จ PD นะครับ ขนาด 65 วัตต์ แต่ว่าใครที่อยากได้การชาร์จไฟและการทำงานของตัวเครื่องที่เต็มประสิทธิภาพนะครับ ก็แนะนำให้ใช้อุปกรณ์ในกล่องดีกว่าครับ ตัวนี้หัวชาร์จเป็นหัวชาร์จขนาด 140 วัตต์นะครับ ก็คือใครที่อยากได้การชาร์จไฟหรือการใช้งานของอุปกรณ์ที่เต็มประสิทธิภาพนะครับ แนะนำให้ใช้หัวชาร์จตัวนี้นะครับ ซึ่งมันจะต่อออกเป็น Type C นะครับ ก็คือเข้ากับสายตัวนี้เลย แล้วก็ชาร์จด้วยหัวชาร์จ MagSafe 3 ได้เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็มีข้อดียังไง ข้อดีตรงที่หัวมันเป็นแม่เหล็กก็คือสามารถดูดเข้ากับจุกชาร์จไฟได้เลย โดยที่ไม่ต้องเล็งเดี๋ยวผมไปสาธิตให้ดูนะครับ ซึ่งข้อดีของสายชาร์จตัวนี้ก็คือมันมากับหัวชาร์จสายถักนะครับ ซึ่งมันจะมีความแข็งแรงมากกว่าสายพลาสติกที่อยู่ใน iPhone นะครับ เรื่องข้อต่อหักอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันจะเกิดปัญหาได้น้อยกว่านะครับ แต่ว่ามันก็จะทำความสะอาดยากนิดนึงนะครับ ซึ่งหัวชาร์จตัวนี้นะครับ มันมีข้อสังเกตตรงที่มันเป็นหัวชาร์จที่มีปลั๊กในตัวนะครับ สามารถแกะออกมาปุ๊บแล้วเสียบชาร์จได้เลย ดังนั้นการที่จะไปเสียบกับเต้านะครับ ต้องดูเต้าเสียบดีๆ ว่าเต้าเสียบตัวนั้นนะสามารถล็อกน้ำหนักของหัวชาร์จตัวนี้ได้ไหม เพราะว่ามันน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ มันเลยทำให้เวลาเราไปร้านกาแฟอะไรเงี้ยแล้วไปเสียบกับผนังใช่ไหมครับ มันอาจจะหล่นหรือหลวมทำให้มันชาร์จไฟไม่เข้า หลายๆคนอาจจะไม่ได้สังเกตอาจจะใช้จนแบตหมดเลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็ดูดีๆ แต่ว่ามันได้ในเรื่องของความสวยงามนะครับ ไม่เถอะทะเลย ถึงแม้ว่าจะเป็นหัวชาร์จที่มีกำลังไฟขนาด 140 วัตต์ ก็ยังออกแบบมาได้แบบสวยงามตามสไตล์ Apple เลย ก็มาดูที่ตัวเครื่องกันเลยครับ ซึ่งอันนี้หลายๆคนอาจจะเคยเห็นดีไซน์ MacBook แต่ละรุ่นของ Apple อยู่แล้วนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรนะครับ ถ้าปิดไว้แบบนี้ก็แยกความแตกต่างได้ค่อนข้างยากนะครับผมโดยรวมก็ออกแบบสวยงามวัสดุแน่นหนาเหมือนเดิมครับ ซึ่งอันนี้เป็นสี Silver นะครับ ขนาด 16 นิ้วอย่างที่ผมบอก ขนาดก็ประมาณนี้ มีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 2.1 กิโลกรัมนะครับ ใครที่ใช้ MacBook 14 นิ้วมาก่อนนะครับ หรือ MacBook Air ตรงนี้จะหนักขึ้นมากเลยนะครับ อาจจะไม่สะดวกในการพกพาเมื่อเปรียบเทียบกับรุ่น 14 นิ้วนะครับ ซึ่งไอ้ตัวนั้นมันเล็กแล้วก็มันมีน้ำหนักเบา เพราะฉะนั้นมันจะคล่องตัวมากกว่านะครับ แต่ว่าใครที่ชอบจอใหญ่ก็เป็นเรื่องปกติครับที่ต้องแลกกับน้ำหนักที่เพิ่มเข้ามาในเรื่องของแบตเตอรี่ที่เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้สเปคเขา ใส่มาค่อนข้างจัดเต็มนะครับทำให้น้ำหนักอาจจะมากกว่า 2.1 กิโลกรัมเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าเพื่อประสิทธิภาพที่ทรงพลังครับ รับได้ เดี๋ยวผมพาไปดูพอร์ตต่างๆก่อนนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับจะเว้นเป็นร่องไว้นะครับสำหรับการเปิดเครื่องได้ด้วยมือเดียวนะครับ นี่เห็นไหมครับ สามารถเปิดได้โดยมือเดียว มาที่ด้านซ้ายของตัวเครื่องนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยหัวชาร์จ MagSafe 3 นะครับ แล้วก็พอร์ต Thunderbolt 4 จำนวน 2 พอร์ต แล้วก็ช่องเสียบหูฟัง 3.5 นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นเรื่องที่ดีมาก เนื่องจากว่า MacBook Pro รุ่นก่อนหน้านะครับ เขาตัดไอ้ตัวนี้ออกไปนะครับ โดยเหลือพอร์ต Thunderbolt 4 นะครับ ให้ใช้งานแค่ 2 ช่อง ดังนั้นถ้าสมมุติว่าใครมีการเสียบชาร์จนะครับ ก็จะเหลือไว้ให้ใช้แค่ช่องเดียวเท่านั้นเอง อาจจะต้องไปซื้อตัวอะแดปเตอร์แยกออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ ในการใช้งานพอร์ตที่มันครบ ซึ่งไอตัวนี้นะครับ มีข้อดียังไง เดี๋ยวผมสาธิตให้ดู ตัวนี้นะครับ ตามชื่อเลยก็คือหัวชาร์จ MagSafe ที่มีหัวชาร์จเป็นแม่เหล็กนะครับ จะสังเกตได้ว่ามันมีรูสีขาวอยู่นะครับ ซึ่งไอตัวนี้เป็นรูสำหรับแสดงไฟ status นะครับในการชาร์จ มันมีไฟทั้งสองด้านนะครับ พูดง่ายๆคือสามารถเสียบด้านไหนก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมเสียบให้ดู ด้วยความที่มันเป็นแม่เหล็กนะครับ เราสามารถเสียบชาร์จได้เลย ไม่ต้องเล็งไปที่พอร์ตนะครับ ยิ่งมันจะมีประโยชน์ในตอนกลางคืนนะครับ ถ้าสมมติว่าเราหารูเสียบไม่เจอไอ้ตัวเนี้ยแค่เอาไปใกล้ๆนะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะกึบของมันเองดูนะ เนี่ยก็ชาร์จแล้วเรียบร้อยนะครับ พร้อมไฟ status ขึ้นทั้งสองด้าน ก็คือสามารถชาร์จด้านไหนก็ได้ แล้วก็ยังสามารถดูไฟตรงนี้ได้อยู่ว่าไฟเข้าไหมนะครับ ค่อนข้างมีความแน่นหนามากเลยนะ เพราะใครที่คิดว่าไอ้ตัวนี้หลวมไม่ใช่นะครับ แน่นหนามากต้องใช้แรงในการดึงออกเยอะเลยทีเดียว นี่ก็คือประโยชน์ของหัวชาร์จ MagSafe 3 นะครับ ซึ่งมันเป็นการชาร์จโดยที่ไม่ต้องไปแย่งพอร์ต Thunderbolt 4 ตรงนี้ด้วย แต่ว่าถ้าใครมีสายหัว Type C นะครับ ก็สามารถเอามาชาร์จตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นพกไปชาร์จ iPad ที่มันใช้พอร์ต Type C นะครับ ก็สามารถเอามาชาร์จกับตัวนี้ด้วยในกรณีลืมเอาสายตัวนี้ไปนะครับ ก็รอแค่ iPhone นะครับ เปลี่ยนมาใช้พอร์ต Type C จะได้พกไปแค่หัวเดียว มาดูด้านนี้กันบ้างนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ของ งานเปิดตัวเลย ซึ่งมันไม่ใช่พอร์ตใหม่แต่อย่างใดนะครับ มันคือสิ่งที่กลับเข้ามาพอร์ต SDXC สำหรับใส่ Memory Card กล้องนะครับ แล้วก็พอร์ต HDMI ตัวนี้นะครับ แล้วก็มี Thunderbolt ให้อีก 1 รูนะครับสำหรับฝั่งขวา ตัวนี้สะดวกมากนะครับสำหรับใครที่ทำงานสายตากล้องนะเนี่ยผมเพิ่งอัดงานเสร็จใช่ไหมผมก็เอามาเสียบปุ๊บโอนไฟล์แล้วก็ใช้ทำงานตัดต่อได้เลยนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันก็สมกับระดับของคำว่า Pro จริงๆ ก็คือต้องมีไอ้ตัวนี้เข้ามา แล้วก็สามารถต่อออกจอ HDMI ได้เลยนะครับสำหรับการ present งานต่างๆ หรือว่าต่อออกจอแต่งรูปตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยครับใช้จอใหญ่ๆ ไอ้ตัวเนี้ยทำให้สะดวกขึ้นมาก ไม่ต้องไปซื้อพอร์ต USB Hub ต่อแยกนะครับ ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยบางทีเราลืมไงเราพกอะไรหลายอย่างลืมพกไอ้ตัวนั้นไปครับ แต่ไอ้ตัวเนี้ยมีให้เลย ซึ่งอันเนี้ยผมว่าโอเคมากสำหรับ MacBook รุ่นนี้นะครับ และผมก็ได้ใช้งานมันจริงๆ เรื่องการดีไซน์ต่างๆนะครับ ก็ หลายๆ คนอาจจะคุ้นเคยกับไอตัว Mac อยู่แล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้สกรีนคำว่า MacBook Pro ไว้ด้านใต้เครื่องเลยนะครับ ตามกรอบก็แน่นหนาเหมือนเดิมนะครับ ใช้วัสดุอย่างดี ทาง Apple เขาได้ระบายความร้อนผ่านวัสดุไอตัวนี้ด้วยนะครับ ส่วนตัวผมชอบโน้ตบุ๊กที่ไม่มีพัดลมอยู่ด้านใต้นะ เพราะว่าเราสามารถเอาไปใช้งานแบบวางอยู่ตักนะครับ ในการนั่งทำงานแบบชิลๆอยู่เอาตัวนี้ไปวางตักได้ มันไม่ร้อนตักเลย แล้วก็นอนใช้งานบนเตียงก็ได้นะครับ ดูซีรีส์ตอนนอนไอ้ตัวเนี้ย เพราะว่ามันไม่ได้มีพัดลมดูดอากาศอยู่ด้านใต้นะพัดลมระบายอากาศมันจะอยู่ตรงนี้อยู่ด้านข้างนะครับ ซึ่งยังสามารถดูดอากาศเข้าไปได้อยู่นะครับ ทั้งสองฝั่งเลยก็คือตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ นี่นะครับ ระบายอากาศที่สำคัญเลยคือมันดูดไปแล้วเป่าออกตรงไหนใช่ไหมครับ มันจะเป่าออกตรงนี้ครับ ด้านหลังเครื่อง ก็คือเรื่องระบายความร้อนผมไม่ติดเลยกับ Mac เครื่องนี้นะครับ ค่อนข้างทำงานได้แบบเรียบๆลื่นๆเย็นๆนะครับสำหรับจัดการพลังงานได้ค่อนข้างดีครับทำให้ความร้อนมันไม่ได้ออกมาเยอะโอเคไปดูในเครื่องกันต่อเลยนะครับ เปิดมานะครับก็จะเจอกับแป้นพิมพ์ขนาดไซส์ 14 นิ้วเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ขยายตาม body นะ แต่ว่าด้านข้างเขาครับ จะเพิ่มเป็นลำโพงซึ่งให้มิติเสียงที่ดีมากครับ เป็นหนึ่งในสิ่งที่ผมชอบใน macbook รุ่นนี้เลยก็คือเวลาเอาไปใช้งานในด้านการตัดต่อใช่ไหมเราต้องการเสียงที่มันตรงนะครับ ไม่ต้องการเสียงที่มัน delay ก็สามารถใช้ลำโพงของตัวเนี้ยใช้ทำงานได้เลยนะครับสำหรับแป้นพิมพ์นะครับ ก็เป็นแป้นพิมพ์ที่ให้สัมผัสที่ โอเคเลยนะครับ ดูหน้าพิมพ์งานดูเขาออกแบบมาอย่างดีนะด้านล่างนะครับก็จะเป็น Touch Bar ขนาดใหญ่นะครับ ก็คือเพิ่มขนาดให้ครอบคลุมการใช้งานแบบ ทั้งหน้าจอเลย ยกตัวอย่างผมเอาไฟล์นะครับไปไว้ที่มุมบนด้านซ้ายสุดของตัวเครื่องใช่ไหมครับ ผมสามารถลากมากดตรงนี้ลากไฟล์มา แล้วก็เอามาลงถังขยะได้เลยเห็นไหมครับ โดยที่เราอ่ะไม่ต้องทำสองรอบอ่ะ ซึ่งถ้าเกิด Touch Bar มีขนาดเล็กใช่ไหมครับ เราก็จะลากมาก่อน เอาไว้กลางทางก่อนแล้วเราก็ค่อยลากมา แต่ไอ้ตัวนี้ด้วยความที่ Touch Bar มันขนาดใหญ่ครับ มันสามารถใช้งานได้ครอบคลุมทั่วหน้าจอเลย ซึ่งตัวนี้ใครที่ใช้งาน Touch Bar คล่องอยู่แล้วนะครับ ก็จะชอบมากๆ ถัดมาด้านบนนะครับผมก็จะเป็นตำแหน่งของปุ่มล็อกหน้าจอนะครับ พร้อมกับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือในตัวเลย และทำงานได้รวดเร็วมากนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็สะดวกมากในการเข้าใช้งานตัวเครื่องนะครับ สะดวกรวดเร็วและแม่นยำนะครับ ไปดูที่หน้าจอกันบ้างนะครับผม MacBook รุ่นนี้นะครับมากับหน้าจอ 16 นิ้วนะครับ ก็คือจะมีดีไซน์ที่เป็นขอบบางมากนะครับ ถือว่าเป็นดีไซน์ที่สวยงามแล้วก็ขอบบางมากที่สุดเลยของ MacBook นะครับ แต่ว่าหลายๆคนอาจจะเป็นห่วงในเรื่องนี้นะครับ ในเรื่องของติ่ง ซึ่งติ่งเนี่ยจะประกอบไปด้วยกล้องหน้า FaceTime นะ เวลากล้องทำงานนะครับ จะมีไฟ status ขึ้นด้านข้าง นี่เห็นไหมครับ ไฟก็จะขึ้น ซึ่งจะมีแค่นี้ ในการใช้งานของผมนะครับ ผมพบว่ามันไม่ได้รบกวนอะไรขนาดนั้น มันไม่ได้รบกวนการทำงานผมเลยนะครับ เวลาที่ผมเปิดงานขึ้นมาทำนะครับยกตัวอย่าง Photoshop นะครับผมจะขยายเต็มหน้าจอนะฮะเนี่ยมันก็จะอยู่ในส่วนของ menu bar นะครับไอตัวโปรแกรมเนี่ยมันไม่ได้ขยายขึ้นไปด้านบนที่จะปิดในส่วนของโปรแกรมเลยเดี๋ยวผมลองเปิดนี่นะครับ ผมเปิดโปรเจกต์ขึ้นมานะ แล้วก็ทำการขยายหน้าจอให้เต็มนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะอยู่ในแท็บ menu bar ทุกโปรแกรมเลยนะ ยกตัวอย่างเนี่ยผมตัดงานอยู่นะครับ เห็นไหมมันก็จะอยู่ใน menu bar เหมือนเดิม ถ้าลองเข้าเว็บไซต์นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะอยู่ในแท็บ menu bar ในทุกโปรแกรมที่เราเปิดขึ้นมานะครับ ยิ่งเมนูไหนที่ทาง menu bar เป็นสีดำนะครับ เราแทบไม่เห็นเลยว่าด้านบนนั้นเป็นรอยบะนะครับ เพราะว่าหน้าจอ OLED ของรุ่นนี้นะครับ มันจะให้สีดำที่สนิทสำหรับใครที่คิดว่าติ่งนั้นเป็นปัญหาในการใช้งานก็บอกเลยว่าใช้งานไปไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ชินกับมันเองเหมือนที่เราใช้งาน iPhone นะครับ เราอยู่กับติ่งมาหลายปีแล้วนะครับ เกือบ 7 ปีอ่ะอันนั้นไม่ใช่ติ่งนะครับ แต่ผมมองว่ามันก็คือเอกลักษณ์ของ MacBook Pro รุ่นใหม่นะครับทำให้รู้เลยว่าเนี่ยเราใช้รุ่นใหม่นะ ก็ถือว่าเป็นกิมมิคนะครับในการใช้ MacBook รุ่นใหม่ หลายคนอาจจะชอบ หลายคนอาจจะไม่ชอบเลย แต่ก็ในด้านการทำงานนะครับ มันไม่ได้ส่งผลอะไรมาก มาอยู่ใน menu bar เหมือนเดิม โอเค เรื่องของดีไซน์หน้าจอก็ประมาณนี้ครับ ต่อไปก็ไปดูการทำงานกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปลองใช้งานโปรแกรมด้านที่ผมทำงานนะครับผม ซึ่งผมจะทำงานด้าน content นะครับ เกี่ยวกับการสร้างภาพนะครับ สร้างภาพว่าทำงาน ไม่ใช่นะครับ เกี่ยวกับการสร้างภาพต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกกราฟิกนะครับ artwork หรืออาจจะมีบิลบอร์ด พวกกราฟิกลงเพจต่างๆ โปรโมชั่นที่อยู่ใน Facebook ประมาณนี้นะครับที่ผมทำงานอยู่ แล้วก็ในปีนี้นะครับผมทำงานด้านตัดต่อนะครับ เกี่ยวกับ video editor นะครับ ซึ่งก็เป็น video editor มือใหม่เลย อยู่ในช่วงลองผิดลองถูก โปรแกรมหลักๆเลยนะครับที่ผมใช้ทำงานก็จะมี Photoshop นะครับ แล้วก็ Premiere Pro ซึ่งหลายๆ คนอาจจะใช้ Final Cut นะครับในการตัดต่อเพราะว่าใช้ Mac มานานแล้ว เนื่องจากว่าผมเพิ่งย้ายมาใช้ MacBook นะครับในเวลาไม่นาน ดังนั้นช่วงนี้งานเข้าเยอะครับผมเลยจะต้องใช้ Premiere Pro ในการตัดต่อไปก่อนนะครับ ในอนาคตเดี๋ยวผมไปศึกษา Final Cut Pro แล้วอาจจะมา review ใน MacBook รุ่นต่อไปให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ โอเค ไปดูที่โปรแกรมแรกเลยนะครับ โปรแกรมแรกก็คือ Photoshop ซึ่งตัวนี้นะครับเป็น Artwork ที่ผมใช้ทำลงเว็บไซต์นะครับ ซึ่งโซเชียลหลักเลยก็คือ Facebook ดังนั้นภาพทำของ Facebook นะครับ ขนาดจะอยู่ที่ 1200 คูณ 624 พิกเซลนะครับ แล้วก็ผมตั้งความละเอียดอยู่ที่มาตรฐาน 300 ppi นะครับสำหรับ Artwork เบาๆแบบนี้ผมบอกเลยว่าสบายนะครับ สบายๆ ไม่ได้ติดขัดอะไรเลย ถึงแม้ว่า layer จะเยอะขนาดไหนนะครับ จะเล่นกราฟิกอะไรในไฟล์ภาพขนาดเนี้ยมันทำได้อยู่แล้วนะครับทำได้แบบแทบใช้ CPU ไม่ถึง 5% นะครับในการทำงาน อันนี้ผมเดานะ โอเค ปรับภาพให้มันดูสดใสครับ จากที่ภาพมันสวยอยู่แล้วนะ เนี่ยครับอาชีพสร้างภาพ จะให้มีความคมนะครับของรถ แล้วก็อาจจะทำการลบพื้นนะครับที่มันแตกออกไป ให้ข้างหลังเบลอด้วยนะครับ เหมือนว่าเราถ่าย portrait รถนะ อ่ะประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นเนี่ยเห็นไหมมันก็จะครอบในส่วนที่ background ก็มาฟิลเตอร์นะครับ แล้วก็เบลอ แต่งการเบลอได้ด้วยไอคอนตัวนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยการใช้งานผมว่ามันลื่นไหลนะครับ มันไม่ได้ render ภาพอะไรใหม่เลย ถึงแม้ว่าเราจะได้ใช้งานหนักในการแต่งรูปนะครับ แต่ผมมั่นใจว่าตัวนี้สู้งานมากๆนะครับ สนุกไปกับการทำงานเลยแหละ แต่จริงๆนะผมว่าทำงานแบบนี้ไอ้ตัว Apple M1 นะก็เพียงพอแล้วอ่ะ ไอ้ตัว M1 นี่ก็แบบแรงไม่รู้จะแรงยังไงแล้วนะครับโอเค ตัวนี้นะครับเป็นงานที่ผมใช้หาเงินจริงๆนะครับ ก็คือทำเป็นป้ายขายบ้านนะครับ ขนาด 2x3 เมตร ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ เวลาเราสร้างไฟล์ภาพมาครับ ถ้าจะใช้ไปปริ้นเพื่อติดเป็นป้ายนะครับ จะใช้เป็นไฟล์ CMYK นะครับ ที่ความละเอียดของเครื่องปริ้นนะ ผมไม่รู้นะว่าอุตสาหกรรมเครื่องปริ้นมันไปถึงไหนแล้วครับ แต่ว่าที่ผมเคยทำปกติรู้สึกว่าจะอยู่ที่ 72 ppi แต่ว่าเนื่องจากผมอะทำเผื่อเอาไปใช้ในด้านอื่นๆด้วยนะครับ ผมก็เลยสร้างเป็นไฟล์ขนาดใหญ่มากเลย ก็คือมีความละเอียดอยู่ที่ 300 ppi เพราะฉะนั้นไฟล์มันก็จะมีขนาดใหญ่มาก ขนาดอยู่ที่1กิก ซึ่งภาพขนาดเนี้ยมีความ1กิกนะครับ แต่ว่าเมื่อใช้ตัวนี้ในการสร้างภาพนะครับ สร้างภาพสร้างรายได้ ตัวนี้ก็ลื่นไหลมาก ถ้าเทียบกับคอมเครื่องเดิมของผมนะ เพราะว่าผมใช้คอมเครื่องเดิมของ Windows อยู่ที่ใช้ CPU เป็น CPU 6 core เลย แต่ว่าทุกครั้งนะครับที่มีการแก้ไขทุกครั้งที่มีการพิมพ์ตัวอักษรหรือเลื่อนอะไรอย่างเงี้ย มันจะต้องโหลด render ภาพ preview ใหม่อยู่ตลอดนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยเนี่ยผมแก้เป็น 60 เนี่ยใช่ไหม เนี่ยเราก็กดถูก เนี่ยก็คือใช้งานได้เลยนะครับ รวมถึงการเลื่อนรูปภาพเลื่อน layer ต่างๆ พร้อมๆกันอย่างเงี้ย ก็คือสามารถทำงานต่อเนื่องได้เลยนะครับเนี่ยอันนี้มันอาจจะกระตุกบ้างนะ เพราะว่ามันเป็นไฟล์ที่ใหญ่จริงๆนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ถึงกับต้อง render preview ใหม่นะ ซึ่งตัวนี้ผมค่อนข้างถูกใจมากในการสู้งานของมันแล้วใช้งานได้แบบลื่นๆ เย็นๆนะครับ ผมเลยมองว่าเอ้ยมันสู้งานอ่ะ มันไม่ดูเหนื่อยอ่ะ มันดูเป็นแบบว่าเอ้ยสร้างไฟล์ใหญ่ขนาดนี้ เป็นอารมณ์แบบเอาภาพมาลงอีกสิ เอามาลงอีกได้เลยประสิทธิภาพเรายังเหลือเฟือเรายังทำงานได้อะไรทำให้ผมรู้สึกแบบเออมันสู้งานอ่ะ มันดูแบบน่ารับงานมาทำเยอะๆนะครับ ไม่ใช่หรอกให้มันคุ้มค่าตัวนะครับ โอเค การทำงานของผมส่วนหลักๆ Photoshop ก็ประมาณนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าจอสวยนะครับ ภาพสวยงานก็ออกมาดี เครื่องก็เร็วนะครับ ทุกอย่าง perfect ไม่ติดอะไรเลย ที่สำคัญ Touch Bar ครับใช้งานได้จริง ลืมเมาส์ไปอ่ะไม่ต้องกังวลเลยนะครับ สามารถใช้แทนเมาส์ได้เลย ถ้าใช้คล่องๆนะ แต่ว่าเพื่อความรวดเร็วนะครับ ผมยังสะดวกกับการใช้เมาส์มากกว่าอยู่นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับใครที่สงสัยว่า เฮ้ย แล้วตัวชิป M1 Pro กับ M1 ธรรมดาเนี่ย มันจะดีขนาดนี้ไหมนะครับสำหรับ Photoshop ถ้ากราฟิกไม่หนักมาก Artwork ลงเว็บอะผมมองว่าสบาย M1 นี่สบายมาก ผมเคยแอบไปใช้ของเพื่อนอยู่นะครับชิป M1 ตอนที่มันซื้อมาใหม่ๆ ผมก็ว่ามันก็เร็วแล้วนะครับ แต่ว่าใครที่แบบสร้างงานได้งานหนึ่งอะแล้วได้เงินเป็นหมื่นอะผมมองว่าจัดเต็มกับอุปกรณ์ไปเถอะ คุณไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ และแป๊บเดียวมันคืนทุนนะแล้วจะทำให้รู้สึกว่าคือมันคุ้มค่ากับการทำงานนะครับ ถึงแม้ว่าค่าตัวมันจะขึ้นเป็น 6 หลักแล้วก็ตามนะ แต่ว่างานที่มันสร้างเงินให้เราอะเพราะฉะนั้นเราต้องลงทุนกับมัน แล้วมันอะจะไม่ทำให้เราผิดหวัง มันก็จะไม่ทรยศเรานะครับ ยกเว้นเราอะจะไม่ทำงาน อันนี้ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับ โอเค โปรแกรมตัดต่อก็ประมาณนี้ ไปอีกโปรแกรมหนึ่งที่ผมใช้ทำงานก็คือ Premiere Pro นะครับ ผมเพิ่งมาทำฝั่งวิดีโอประมาณ 2 เดือนนะ เพราะฉะนั้นพวกการจัดแสงจัดนู่นนี่นั่นนะครับ จัดเสียงในโปรแกรมตัดต่อผมอาจจะยังไม่คล่องนะครับ อยู่ในช่วงปรับปรุงนะครับ Chaotic นี่ใครทัน โอเค เดี๋ยวผมจะไปเปิดไฟล์งานที่ผมเพิ่ง render ล่าสุดนะครับ ก็คืองานของ น่าจะเป็นเนี่ยครับ Oppo เนี่ยครับ ความยาวนะครับอยู่ที่ประมาณ 24 นาทีนะครับ เป็นวิดีโอ Full HD 60 frame rate นะครับทำไมผมถึงทำเป็นแค่ Full HD นะครับ เพราะว่าอุปกรณ์หลายอย่างตอนนี้นะครับ ผมอยู่ในระดับเริ่มต้นอยู่ เพราะฉะนั้นการทำไฟล์ 4K นะครับ อุปกรณ์หลาย ๆ อย่าง ผมอาจจะยังไม่รองรับ อย่างเช่นกล้องนะครับ รวมถึงโน้ตบุ๊กที่ผมใช้งานปัจจุบันด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวเนี้ย 4K ก็มาเถอะ 4K 60 ผมไม่กลัวนะ เพราะว่าผมลองแปลงไฟล์แล้ว render โอ้โห เหลือเวลานอนเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง render ให้ดูกันเลยนะ ซึ่งอันเนี้ยผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นใส่เอฟเฟกต์ใส่ sound ใส่เสียงนะครับ พร้อมกับตัดต่อแต่งแสงต่างๆ ซึ่งเป็นไฟล์ต้นฉบับเลยนะ
เด่นของการออกแบบหน้าจอบริเวณ และกล้องอัลตร้าไวด์ ครอบคลุมทุกการใช้งาน
นี่ครับ
ซึ่งกล้องหน้าของรุ่นนี้นะครับก็จะมี
ก็ประมาณนี้นะครับผมจะ render ให้ดูเลยว่ามันเร็วขนาดไหน ปึ๊บโอเคครับ ผมก็จะตั้งนะครับเป็นแบบเป็น format H.264 นะครับ High bit rate เลย แต่ว่าเดี๋ยวผมไปแก้ตรง frame rate ให้มันเป็น 60 ก่อน เพราะว่าภาพจากกล้อง Sony ของผมนะครับ frame rate มันอยู่ที่ 50 แต่ว่ามันจะมี footage ที่ผมถ่ายจาก iPhone นะครับ ที่มันเป็น 60 อยู่ ผมก็จะ render เป็น Full HD 60 นะครับผม เปลี่ยนชื่อเป็นเอาไว้หน้าจอ Oppo Find N เป็นไฟล์ MP4 นะครับ โอเคแล้วก็กด export ได้เลย ซึ่งปกติแล้วนะครับ ไฟล์ขนาดนี้นะ Full HD 60 frame rate ประมาณ 25 นาทีนะครับ คอมผมอะจะใช้เวลา render เกือบ 20 นาที 15-20 นาทีนะครับ แต่ว่าดูตัวนี้ มันลดลงเร็วมากนะครับ โคตรไวนะครับเนี่ยแล้วก็สุดท้ายก็มาเหลืออยู่ที่ประมาณ 5 นาทีแค่นี้เอง ซึ่งเร็วกว่าคอมของผมแบบหลายเท่าตัวเลยนะ ก็คือถ้าสมมุติผมมีแก้งานอะไรเงี้ยผมไม่กลัวรอนานเนี่ยซึ่งมันเป็นเรื่องปกติแหละ เวลาเราส่งงานให้ลูกค้านะครับ หรือ render มาแล้วอ่ะเพิ่งมาเห็นจุดผิดพลาดนะครับ เราอาจจะ render ใหม่หลายรอบในแต่ละชิ้นงานนั้นนะครับ อย่างบางทีเราอาจ render ใหม่ 2 รอบใช่ไหมคอมเครื่องเก่าของผมอะสมมุตินะมัน render 20 นาทีใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะเสียเวลา render ใหม่ไปเลยอะ3รอบ 1 ชั่วโมงที่เราเสียเวลาไป แต่ว่าตัวเนี้ยมัน render 5 นาทีนะครับ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเรา render ใหม่ 3 รอบมันใช้เวลาแค่ 15 นาทีเท่านั้น มันทำให้เราเหลือเวลาไปทำอย่างอื่นได้เยอะมากนะครับ เพราะว่าการ render เนี่ยมันคือการรอให้งานเราเสร็จใช่ไหมครับ แล้วเราจะเอาไป process ต่อไปอย่างเช่น ขึ้น on YouTube หรือว่าส่งให้ลูกค้าตรวจอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยทำให้ผมไม่กลัวการ render เลยแบบเอ้ยมีแก้งานส่งมาดีส่งมาดีผมเวลาเรารีบๆอะครับมันสำคัญมากนะครับในการ render งานที่รวดเร็ว ซึ่งไอ้ตัว M1 Max ก็ไม่ทำให้ผมผิดหวังนะครับ render เร็วมากผมเห็นตอนแรกผมตกใจมากเลยนะแบบโห 5 นาทีเนี่ยในขณะที่ผมพูดไปอยู่เห็นไหมครับมันก็เหลือแค่ 2 นาทีแล้ว และที่สำคัญนะครับการ render ใช่ไหมมันจะใช้ประสิทธิภาพของ CPU ที่สูงดังนั้น พัดลมระบายอากาศอ่ะมันจะต้องดังมากนะซึ่งเครื่องเก่าผมมันก็ดังมากจริงๆ แต่ว่าตัวเนี้ยอย่างที่ได้ยินเสียงกันนะครับผมเอาไมค์ไปใกล้นะ แทบไม่มีเลยแทบไม่มีเสียงพัดลมระบายความร้อนออกมาเลยนะครับ เนี่ยผมเลยบอกว่ามันสู้งานไงมัน feel แบบโอ้แค่นี้เหรอ พัดลมไม่ต้องดังอะไรมากหรอกเอาอยู่อย่างนี้นะ สุดยอดครับ สุดยอดจริงๆโอเคครับก็ render เรียบร้อยแล้วนะครับก็นี่แหละ
ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งในสมาร์ทโฟนที่ Huawei Poco Find N ใช้จำหน่ายในประเทศจีนมาให้เราได้ลองจะเป็นอย่างไรบ้าง
ความรวดเร็ว
ไปเริ่มจากการแกะกล่องกันเลยครับ ตัวกล่องนะครับจะเป็นสีดำตัวหนังสือ
โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้ทำงานของผมครับในด้าน Content Creator นะครับ ผมก็จะมาสรุปให้ฟังว่ารุ่นไหนที่เหมาะกับผมนะครับ อันดับแรกรุ่นนี้เหมาะกับผมไหมนะครับ ผมมองว่าไม่เหมาะ <laughs> เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่ามันแรงเกินความจำเป็นของผมนั่นเอง ผมจะไปเลือกตัวMac 1 เอ้ย MacBook Pro ที่ใช้ชิป M1 Pro เท่านั้นพอนะครับ เพราะว่างานผมมันไม่ได้อลังการ มันไม่ได้ใหญ่โตอะไรขนาดที่ผมอ่ะจะต้องซื้อตัว M1 Max มาทำงานขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าค่าตัวของ M1 Max มันก็เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ผมคิดว่าผมเหลือเงินในส่วนนั้นนะครับ มาซื้อ iPad Air ดีกว่า หรือว่าซื้อ iPhone อีกเครื่องนะครับ ใช้ในการเก็บ footage แต่ว่าถ้าใครที่ใช้ production ขนาดใหญ่นะครับ ต้องการคุณภาพระดับสูงมาก ต้องการเก็บไฟล์เยอะๆนะครับ เปิดโปรแกรมหลายๆ โปรแกรมพร้อมกัน ผมมองว่าตัวนี้โคตรคุ้มนะครับ ซื้อไปก็คือใช้หาเงินได้แป๊บเดียวคืนทุนแน่นอน เพราะว่า มันไม่ทำให้ผิดหวังครับในเรื่องของประสิทธิภาพการทำงานด้านต่างๆ โดยเฉพาะงาน production ขนาดใหญ่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นน้องๆนักศึกษาอยู่นะครับ อยากที่จะใช้ตัดต่อวิดีโอหรือแต่งภาพทำภาพขายของออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย ผมมองว่าตัว MacBook Air ที่ใช้ชิป M1 ก็เพียงพอนะครับ เพียงพอชนิดที่ผมว่าเหลือเฟือเลยแหละ แต่ว่าอาจจะต้อง Custom RAM เพิ่มเป็น 16 กิกนะครับ เพราะว่าการใช้ Photoshop กับตัดต่อพร้อมกัน มันอาจจะใช้ RAM ค่อนข้างเยอะนะครับ เพื่อความลื่นผมแนะนำให้ Custom RAM เพิ่มเป็น 16 กิกนะครับ SSD อ่ะเราอาจจะซื้อตัว thumb drive แยกได้นะครับ ใช้เสียบกับ Thunderbolt 4 ใช้ทำงานพร้อมกันได้นะครับ แต่ว่าตัวแรมมันเพิ่มไม่ได้ เพราะฉะนั้น Custom RAM เพิ่มเข้ามานะครับ ใช้งานยาวๆได้เลยสำหรับการ review เจ้าตัว MacBook Pro ชิปประมวลผล Apple M1 Max RAM 64 GB SSD 2 TB ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ผมฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามช่อง flashfly ด้วย ผมจะตั้งใจทำวิดีโอมาให้ทุกคนได้ดูกันเรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ดูจนจบ แล้วก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ